สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่คลิป ฉลอง 100 sub แรกของช่องนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์บทเฮนั่นเองค่ะ ก็เราจะมาสร้างบ้านใช่ แต่จะเป็นการสร้างบ้านที่เราจะจำกัดเวลาในการสร้างบ้านนะคะ โดยมินจะสร้างบ้าน 100 วิ 100 วิไหมไม่ <laughs> ตอนแรกจะเอา 100 วินะคะ แต่ว่า 100 วิเนี่ยก็ประมาณ1นาที40 วิเนาะ ซึ่งมันยังน้อยนะคะ ไม่ใช่ยังน้อย คือมันน้อยมาก เพราะว่าแค่ทำกำแพงทำนู่นทำนี่ก็กินเวลาแล้วค่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็น 1,000 วิก็ประมาณ 16 นาที 40 วินาทีนะคะ คิดว่าน่าจะได้นะ แล้วมินก็เลือกพื้นที่ล็อต20คูณ15 นะ เล็กที่สุดที่มินมีแล้วนะคะ ก็ โอ้ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็จะจับเวลาเนาะ 1 2 3 โอเค มินก็จะพยายามไม่ตัดคลิปนะคะ เพราะว่าจะให้รู้กันไปเลยว่า มินนั้นได้ทำการสร้างเท่าเวลานี้จริงๆนะ ไม่ได้โกงอย่างไรนะ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้ามีเสียงแทรกเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากมินอัดคลิปช่วงเวลากลางคืนแล้วทีนี้ ไม่แน่ใจว่าเสียงแอร์หรือเสียงจิ้งหรีดนะคะ มันก็จะมีเสียงตืดตืดตืดนะ แต่ถ้านอกเหนือจากตืดตืดเนี่ยก็คือไม่รู้แล้วนะคะ โอเคที่พูดเนี่ยก็คือพูดไปเรื่อย เพราะว่าคือไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะ ก็อาจจะตีกำแพงเป็นแบบนี้ เราจะตีกำแพงเป็นแบบนี้ไปทำไม ตีอย่างนี้ให้สร้างบ้านยากไปทำไม ทำไมเราไม่หดแบบนี้ล่ะ ห้องน้ำมินก็กะว่าจะเป็นห้องน้ำแบบเล็กกระจึ๋งหนึ่งนะคะ โอเคทีนี้พื้นเนี่ย เดี๋ยวนะทำไงต่อแล้วเนี่ยทีนี้มินอยากได้ระเบียงบ้านอะถ้าระเบียงบ้านต้องเป็นตัวนี้ ต้องใช้เจ้าเขาเรียกว่าอะไรอะแพลตฟอร์มนะคะ เอ้ย foundation หรือแพลตฟอร์มนะ อ๋อ foundation นะคะ โอเคยังจะมีเวลาเรียกอีก <laughs> แบบนี้นะคะ โอเคใช่ แล้วก็ปาดไปอย่างนี้ เพราะว่ามินอยากจะได้ระเบียงนั่นเองค่ะ ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วย โอเค ข้างในบ้านก็จะมันแปลกๆนะเนี่ยทุกคน โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหดอันนี้กลับเข้าไปก่อน โอเค แบบนี้แหละ โอเค คือแบบนี้นะคะ ยังไงก็ไม่รู้แล้วล่ะ รู้แต่ว่า อุ้ยทำไมต้องทำหลังคาอย่างนี้ด้วย เดี๋ยว พูดผิด ทำไมต้องทำทรงบ้านอย่างนี้ด้วย ทำให้มันทำหลังคายาก เดี๋ยวนะ แค่พูดก็จะผิดผิดถูกถูกอยู่แล้วนะคะ โอเค ก็จะไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่ เพราะว่าตื่นเต้นนั่นเองค่ะ โอเค แล้วก็จะทำหลังคาซ้อนหลังคาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หดตรงนี้กลับไปเนาะ แบบนี้ โอเค ส่วนสองฝั่งนี้เนี่ย มินคิดว่าเดี๋ยวจะเอาเป็นหลังคาแบบปกตินะคะ มาวางไว้แบบนี้เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่โดน ไม่โดนลูกศร ใช่ อย่างเงี้ยแหละ อ่าฮะ แล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเป็นหลังคาที่เป็นหลังคาครึ่งหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่หลังคาปกตินะคะ แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ดันเขาแบบนี้ แล้วก็เอาลงแบบนี้ เสร็จแล้วมันก็จะมีจะงอยแบบนี้ขึ้นมา ไม่ถูกใจ เอาหลังคาอันในลง อันอื่นก็ต้องเอาลงตามด้วยนะคะ โอเค อันนี้ก็ต้องลงไปอีก ไม่โดนลูกศร ทำไมไม่ค่อยจะโดนลูกศรเลยเนี่ย โอเค แบบนี้น่าจะได้ น่าจะได้ก็ไปเลยนะคะ ไปต่อเป็นหลังคาแบบนี้นะคะ สีดำปาบปาบปาบเฮ้ย อยากได้หลังคาสีเขียว เฮ้ย มินมีแผน มินอยากทำบ้านชมพูเขียวทุกคน อยู่ๆก็เข้ามาในหัวนะคะ โอเค มาชมพูเขียว ชมพูเขียวนั่นเอง โอเค มันใหญ่ไปไหม ใหญ่ไปช่างมันนะคะ ไม่สนใจแล้วจังหวะนี้ <laughs> ไม่สนใจแล้วนะคะ ที่แน่ๆคือ มินอยากได้กำแพงที่เป็นแบบว่าเนี่ยเป็นอิฐเนี่ย มันอิฐ อ้าว มันมีอิฐแบบไหนบ้างวะ เดี๋ยวนะ แบบไม้ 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 แบบนี้ก็สวยนะคะ เอาเป็นไม้แบบสับๆกันนะคะ <laughs> สับๆกันคืออะไรอ่ะ สับๆกันแบบนี้แหละค่ะ สับๆที่แบบมันมีเสาด้วยนะคะ โอเค มันก็จะแบบสับๆกันไม่หมดใช่ไหม โอเคได้ งั้นเดี๋ยวเอาแบบธรรมดานะคะ โอ้โห จะให้เปลี่ยนแบบนี้มันก็แบบเสียเวลาไปอีก โอ้ 13 นาทีแล้วเบอร์ อ๋อ เดี๋ยวนะ คอลัมน์ อ๋อ เดี๋ยวอย่าเพิ่งคอลัมน์ ประตูก่อน ประตูก่อน ใช่ใช่ใช่ ประตู เดี๋ยวนะ มินเอาความสูงระดับ2ใช่ไหม โอเค ก็จะเป็นประตูตัวนี้ไหม ไม่ไม่ไม่ มินอยากได้ตัวนี้ของซีซั่น ซีซั่น ซีซั่น อยู่ไหนวะ ซีซั่น อันนี้จะเป็นประตูตัวนี้นะคะ แบบนี้เนาะ ทีนี้ผนังบ้านเนี่ย มินว่ามินโหดระดับ1แล้วนะ ยังอีกเหรอ โอเค เป็นประตูที่เป็นสีขาวนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย กลืนน้ำลาย <laughs> กลืนน้ำลายก่อนพูดไม่พัก เสร็จแล้วก็จะเป็นบันไดนะคะ บันไดนี่ก็จะเป็นสีเขียว เขียวนี่เหรอ เขียวนี้ไม่สวย อันนี้เขียวเหรอ โอ้ โอ้ มันเด้งดึงนะคะ อันนี้เขียวใช่ไหม ไหนดูดิ นี่มันฟ้านี่หว่า นี่มันไม่ใช่เขียว โอ้ เป็นหลังคา เอ้ย ไม่ใช่หลังคา เป็นบันไดสีขาวไปเลยละกันนะคะ เป็นบันไดไม้ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะทุบไส้บันไดทิ้งเนาะ แล้วก็ใส่ ไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นแหละ ติดไฟด้านในก่อนนะคะ เหลือ 12 นาทีแล้ว โอเค ทำไปตาก็มองเวลาไปนะคะทุกคน ไฟก็จะติดเป็น จะติดเป็น saucer light ไปก่อนนะคะ จังหวะนี้แล้วจะมีจะงอยตรงนี้ไว้ทำไม ทำไมต้องทำจะงอยให้มันสร้างบ้านยากขึ้นด้วยเนี่ย โอเค ห้องแรกที่เราจะทำนะคะ จะเป็นห้องน้ำ <laughs> เพราะว่ามันห้องเล็กที่สุดแล้วใช่ มินจงใจทำห้องน้ำขนาด 1x3 3x1 อะไรก็ว่าไปนะคะ โอเค ประตูก็จะเป็นสีเป็นสันนะคะ สีชมพู สีเขียว สีเขียวไปแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะเอากระเบื้องเป็นสีชมพูนะคะ กระเบื้องเนี่ยจะเป็นของ Sleep Bathroom นะคะ ตัวนี้เนาะ สีชมพูแป่นไปเลยนะคะ เสร็จแล้วพื้นเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ของ Sleep Bathroom เหมือนกันค่ะ อีกหน่อยก็จะเป็น Sleep แล้วนะคะ จะหลับแล้วนะคะทุกคน โอเค เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการไปที่ห้องน้ำนะคะ แล้วก็อธิบายทำไม อธิบายแล้วก็ลนเนี่ยนะ เป็นเฟอร์นิเจอร์สีขาวไปแล้วกันนะคะ ไม่งั้นมันจะแบบว่า ไม่สิ นี่มินจำได้ว่าตัวนี้มีเป็นของ City Living เนี่ยเขาจะมีเขียวเขียวชมพู เพราะฉะนั้นอย่างอื่นเราก็ต้องมีสีมีสันด้วยนะคะทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะ กลับมาเป็นสีขาวเหมือนกันแล้วกันนะ พูดไม่ชัดและพูดวนไปวนมานะคะ เวลาลนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ โอเค สีขาวใช่ไหม ทีนี้มินมันจะมีกระเบื้องอยู่ข้างหลังอะเร็วสิอย่าค้าง กระเบื้อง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 อยู่ไหนอยู่ไหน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 อ่ะนี่นี่นี่ตัวนี้นะคะ มันเป็นล็อกอะมันเป็นหินอะไรสักอย่างนั่นแหละทุกคนแล้วทำไม มินวางแล้วมันไม่แบบ เดี๋ยวนะมันต้องหดอย่างนี้ปะอ่ะใช่แบบนี้แหละ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะติดหน้าต่างนะคะ หน้าต่างเนี่ยมันจะใช้เป็นหน้าต่างบานเต็ม ทำ <laughs> ไมต้องรีบพูดแบบนี้ด้วยลนนะลนมากตอนนี้นะคะ โอ้โอ้ยาดม ยาดมหล่นโอเคไม่เป็นไร ติดไฟก่อน ไฟ sleep bathroom เรายังไม่มีไอ้นี่เลยนี่ โอ้มินลืมกระจกนะคะ โอเค เราจะเป็นแบบว่าแนวต้นไม้ไหมต้นไม้ไม่เอาดีกว่านะคะ เอาเป็น saucer light เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เพราะว่า ปะปะปะ เพราะว่าเราจะติดเป็นเจ้าที่ติดผนังตัวนี้อยู่ข้างๆอ่ะแปะไว้ก่อนนะคะ ค่อยมาจัดอีกทีนึง ทีนี้จะใช้เป็นกระจกของ เขาเรียกว่าอะไรนะ พาสเทลนะคะ พาสเทล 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 พาสเทลนั่นแหละ ไว้ตรงนี้นะคะ มาแหนบไว้แบบนี้แล้วก็เปลี่ยนเขาเป็นสีขาวนะคะ เขาใหญ่ไปเขาก็ย่อ มินก็ย่อให้เล็กลงนะคะ แบบนี้เนาะ โอเค จบไหม ถ้าเราเจอของค่อยมาแต่งอีกทีนึงนะคะ ทีนี้มาห้อง everything something สักอย่างนะคะ <laughs> ห้องอะไรอะห้อง everything เดี๋ยวนะ เราจะใช้เป็นพื้นไม้สีขาวตัวนี้นะคะ แล้วก็กำแพงเนี่ย มินอยากได้ของไอเนี้ย พาสเทลป๊อปอะชมพูชมพูเขียวอ่ะใช่ชมพูเขียวป่ะอ่ะชมพูเขียวนะคะอ่ะไม่แน่ใจละหนึ่งโอเคหลืบนี้เนี่ยเราจะไว้เป็นโซนเขาเรียกว่าอะไรนะโซนนั่งเล่นนะคะ ก็จะเอาเป็น หน้าต่างตัวนี้นะ คิดไม่ออกก็ไปก่อน <laughs> มันได้ด้วยเหรอ โอเคเขาเรียกว่า coffee table ลืมนะคะ ไว้อย่างนี้นะ สีขาวนะคะ เสร็จแล้วไม่เอาสีขาวสิ จะใช้เป็นตัวนี้ นี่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  ของ พาสเทล พาสเทลนี่จะใช้เยอะหน่อยนะทุกคน แล้วก็ทีวีของเขาตัวนี้นะคะ สีขาวเลยเนาะ แล้วก็โซฟาเนี่ยของเขาเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้มินกลัวจะไม่ได้ไง มินว่ามินจะขยับมาแบบนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ สีเขียว เขียว เขียววัว มีเขียววัวดำมีแต่แบบนี้ โอเค ไม่เป็นไร โอเค ปล่อยมันไปก่อนนะคะ แล้วก็จะทำการ วางครัว ใช่ วางครัว เดี๋ยวนะ เขาไม่มีสีเขียวเหรอ โอเค สีขาวก็ได้นะคะ ไว้ตรงนี้เนาะ ตู้เย็นเอียงแล้วลูก โอเค แบบนี้ ทีนี้8 นาทีแล้วว่าทำไมมันไวอย่างเงี้ย เคาน์เตอร์สีเขียวนะคะ โอเค แล้วก็ ใช้เป็นเตาสีขาว สีขาว เตาตัวนี้สีขาวนะคะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ทำอาหารอยู่ อยู่เคาน์เตอร์อยู่ไหนนะเนี่ยอยู่นี่นะคะ เคาน์เตอร์ทำอาหารที่อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ย ข้างๆตู้เย็นใช้เป็นไอ้นี่ ซิงค์ แล้วก็ ที่ทานข้าว ที่ทานข้าว อันไหนดีแล้วเนี่ย สีชมพู อุ้ย ชมพูตัวนี้เหรอ เดี๋ยวนะ ต้องดูเวลา เอา7 นาทีแล้วเหรอ ไวมาก ตัวนี้ก็ตัวนี้แหละ เอาไม่เอาสีขาว สีขาวตัวนี้นะคะ อุ่นจะมีเวลาเลือกอีกเนาะ อ่ะ เอาเป็นกระจกแล้วกันค่ะ แล้วก็นี่เก้าอี้ตัวนี้ที่เขาจะแบบมีสีมีสันนะคะ สีชมพูกับสีเขียวไปเนาะ โอเค แล้วก็ก๊อปปี้กับประตู ก๊อปปี้กับประตู <laughs> กระโปรง จะพูดกระโปรงเหรอเนี่ย ไปก๊อปปี้ประตูก่อน โอเค มาห้องถัดไปก่อน ห้องถัดไป เฮ้ย ยังไปห้องถัดไปไม่ได้ เดี๋ยวนะ เอาไปห้องถัดไปก็ได้ ห้องนอนนะคะ ห้องนอนเนี่ยใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มินว่าจะใส่โต๊ะคอมไปด้วยนะ เพราะว่า ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ที่นอนอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ เดี๋ยวนะ มันต้องขยับมาสักนิดนึงเนาะ แล้วก็สีเขียวนะคะ เสร็จแล้วไป Copy นี่ค่ะ Windows ค่ะ โอเค คิดไม่ออกว่ามันคือหน้าต่างนะ เวลาลนๆนะก็เห็นอะไรก็เรียกอันนั้นแหละค่ะ เสร็จแล้วฝั่งนี้นะคะ เราก็จะวางเขาให้มันเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อุ้ยมันช้าจังเลย โต๊ะ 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 ใช่ โต๊ะ โอ้ โต๊ะพาสเทลป๊อปมาเลยค่ะหนุก แบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้ากันแล้วนะคะ อ่ะ สีเขียวไปค่ะ สีเขียวนี่ก็แบบ โอ้ นั่นคอมแล้วก็สีชมพูไปนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็เป็นเก้าอี้ ล้นนะ ล้นนะ อ่ะ สีชมพูไป ไม่เข้ากัน เดี๋ยวนะ อ่ะ นี่ เอาสีชมพูนี่ เอาชมพูนี่ เหลืออีกกี่นาทีแล้วอะเหลืออีก5 นาทีนะคะ พูดอะไรเนี่ย เมื่อกี้ไม่รู้เรื่องเลย อ้าว นี่ไงลักเนี่ย พรมเนี่ย พรมก็จะเป็นของ โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่โอเค มันเป็นพรมสี่เหลี่ยมอะ ผม เดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยสี่เหลี่ยมใช่ไหม ไว้ตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็เปลี่ยนไฟก่อน เปลี่ยนไฟ เปลี่ยนไฟ โอเค โอเค เดี๋ยวนะ เจออะไรก็ไปวางก่อนนะคะ อันนี้นี่ไฟติดอยู่ข้างๆตรงนั้นนะคะ แบบนี้อ่ะหมุนหมุนหมุนเขาแต่งหน่อยแต่งหน่อยมีอะไรอยู่วันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้ไม่โล่งไม่โดน โอเค แล้วก็ ไฟติดผนัง ไฟติดผนังอยู่ไหนเนี่ย แล้วทำไม 16 นาทีมันถึงผ่านไปเร็วขนาดนี้เนี่ย นี่สีชมพูเอาไม่เอาของ modern ดิเอ้ยนี่ไม่ใช่ modern หรอ นี่มัน modern นี่หว่าอ่ะงงแล้วหนึ่งอ่ะโอเค เอาแบบไฟที่มินชอบใช้นะคะ ไฟสีส้มๆแบบนี้เนาะ โอเค อ่ะ แล้วก็ copy window นะคะ copy หน้าต่างมา แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ cabinet ใช่ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องใช้หลักๆ อู้ถังขยะ ลืมถังขยะไปเลยค่ะ ถังขยะพาสเทลป๊อปไปนะคะ ไหนๆบ้านมันก็พาสเทลแล้วอะก็พาสเทลไปให้หมดเลยค่ะ cabinet สีเขียว สีเขียวนะคะ อู้อยากกินชาเขียวเลยอะเกี่ยวอะไรกับชาเขียวละหนึ่ง อ่ะ แล้วก็เข้ามุมตรงนี้นะคะ ทีนี้มันแบบมันจะกินกัน โอ้ มันกินกันสุดเลยนี่หว่า โอเค ไม่เป็นไรนั่นก็ปล่อยให้มันกินกันไปนะคะ แล้วก็ใส่อะไรอ่ะ สัญญาณ อ่ะ ฮูดูดควัน ฮูดูดควันมีไหมอ่ะ มีก็ได้นะคะ อ่ะ มา แบบนี้แล้วก็สัญญาณต่างๆนะคะ สัญญาณกันขโมยฝั่งนี้เนาะ แล้วก็มีสัญญาณ เอ้ย นั่นสัญญาณกันไฟไหม้อันนี้สัญญาณกันขโมย <laughs> ลิ้นพันไม่ใช่ลิ้นพัน สับสนมาแล้วนะคะ แล้วก็เทอร์โมสแตทเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย <coughs> เราจะไม่มีอะไรตกแต่งโต๊ะเราเลยเหรอ อ่ะอันนี้นี่มีกระดาษทิชชู่ละหนึ่งนะคะ แล้วก็บอร์ดไว้ตรงนี้ละหนึ่งเสร็จแล้วชามผลไม้ตรงนี้มีแต่ชามผลไม้ไม่ต้องมีอันนี้ก็ได้กระดาษทิชชู่นะคะ อยู่ตรงกลางไปหนุกอุ๊ยแล้วเราก็ไม่มีพรมให้เขาอะเนาะ นี่ไงพรมโอเคพรมจิ๋วๆนะคะ โอ้แล้วก็ต้องมีแบบว่าหนังสือไหมหนังสือมาวางไว้ที่โต๊ะนะคะนี่ของแต่งห้องน้ำแต่งห้องน้ำก็ต้องมาค่ะ เจออะไรก็มาป้าบไปก่อนนะคะสีชมพูไปหนุก เสร็จแล้ว พวกครีมนู่นนี่นั่นอะไร something สักอย่างนะคะ ก็วางแหมะเขาเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็นี่มีเขาเรียกว่ากล่อง โอ้โห มันต้องมาเรียงใช่ไหมทั้งถึงจะวางด้านบนได้เนี่ยฮะต้องเรียงกระดาษเทชชู่อะกระดาษเทชชู่ มีอะไรอีกอะ <laughs> มันมีกล่องพวกนี้มันเรียงอันนี้นี่ตะกร้าผ้านะคะ แล้วเราจะไม่มีต้นไม้เลยเหรอ เราก็ต้องมีต้นไม้ดิ เราจะขาดต้นไม้ไปได้อย่างไร2 นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห2 นาทีไวมากอะต้นไม้ <laughs> ต้นไม้นี่มันก็ใหญ่เกิน โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ต้นไหนดีล่ะคะเนี่ยโอ้โหเวลาไม่มียังจะมาเลือกอีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะมันจะมีแบบว่า end table อะใช่ไหมมันคือ end table ป่ะเออ end table นะคะ end table ตัวนี้นะคะที่มันเป็นต้นไม้นะแล้วก็มาวางแหมะแล้วก็เลือกสีนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาโคมไฟเนี่ยแหละมาวางไว้อะโคมไฟตรงนี้ก็ได้ค่ะของบุ๊กลุกนะคะอ่ะวางแหมะไว้ส่วนฝั่งนี้เป็นชั้นหนังสือดีไหมทุกคนชั้นหนังสืออยู่ฝั่งนี้นะคะอ่ะเอ้ยชั้นปกติก็ได้เอาไม่ได้นี่หว่าใหญ่ไป ชั้นหนังสือฉันจะอยู่ตรงไหนดีล่ะเนี่ย <laughs> ชั้นหนังสือฉันจะอยู่ตรงไหนดีอยู่ตรงนี้ไปแล้วกันนะคะแบบนี้เนาะอ่ะปาบปาบโอเคเสร็จแล้วก็มีรูปภาพแม้รูปภาพรูปภาพ โอ้ เดี๋ยวนะข้างหน้ามันโล่งจังเลยอ่ะ เออ อันนี้นี่ เสร็จแล้วก็เป็นพรมสีเบจนะคะสีพื้นๆเราเนาะโอ้ยไม่เข้าเลยอ่ะมันมีอะไรเข้ากันบ้างถามก่อนบ้านหลังเนี้ย พรมวัวเหรอไม่ก็จะเลือกอีกนะคะอันนี้นี่ อ่ะพรมคริสต์มาสโอ้โหคริสต์มาสมาทำไมล่ะเนี่ยยังไม่ถึงคริสต์มาสเลย สีส้มไปก็ได้ค่ะโอเคเสร็จแล้วฝั่งนี้มันแบบว่ามันต้องมีหน้าต่างเพราะว่ามันอึดอัดใจนะคะ โอเค เสร็จแล้วแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวหน้าบ้านยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยว <laughs> ลืมหน้าบ้าน โอ้เฮ้ยแต่เรายังไม่มีม่านในบ้านเลยไม่เป็นไรหน้าบ้านสำคัญกว่าหน้าบ้านสำคัญก่อนนะคะอ่ะ <laughs> พื้นสีเขียวอ๋อเดี๋ยวนะเราก็จะบอกว่าจะเอาคอลัมน์ด้วยใช่ไหมอ่ะคอลัมน์คอลัมน์คอลัมน์ อ่ะกดชิปแล้วก็วางไปเลยนะคะไม่ต้องสนใจนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรสนใจหน่อยก็ดีเหมือนกัน โอเคโอเคแล้ว foundation เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย บันไดหน้าบ้านเราก็ต้องขยายด้านละ1นะคะ1 step นะคะแล้วก็ใส่รั้วนะคะรั้วเหรอ รั้วสีขาวไปนะคะตัวนี้นะคะอุ้ยน่ารักรั้วน่ารักนะคะแต่ตอนนี้ไม่มีเวลาชมอะไรแล้วนะคะแพลตฟอร์มอยู่ไหน อ๋อโอเค เป็นสีเนี่ยมันเป็นสีเนี่ยเฮ้ย ทุกคน นาฬิกา โอ้ my god ครบแล้ว 16 นาที หูผ่านไปเร็วมากเลยอะทุกคน 16 นาทีนะคะได้มาเป็นแบบนี้นะบ้าน 100 sub แรกของเรา เฮ้ยแต่อยู่ได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะ เพราะว่ามีครัวประทังความหิวได้ มีห้องน้ำค่าความสะอาดและสุขอนามัยต่างๆนะคะ แล้วก็ห้องนอนไว้นอนและ entertain คอมทีวีอะไร something ไม่ something อะไรสักอย่างก็ว่าไปนะคะ โอ้ก็ถือว่าอยู่ได้นะ เพียงแต่ว่า <laughs> เป็นบ้านที่ไม่ครบ ไม่ครบคือแต่งยังขาดขาดเหลือๆอยู่เลยอะทุกคน ไว้เดี๋ยวทำคลิปมาสร้างแยกแล้วกันเนาะโหยังจะมีมาสร้างแยกอีกคลิปแก้ตัวมาสร้างแก้ตัวแบบเราไม่ต้องจับเวลาอะไรแบบนี้ดีกว่านะคะ หน้าบ้านเราก็ไม่ได้แต่งอะไร มีแค่รั้วโอเค เสมือนว่าเราเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในย่านนี้นะคะ แล้วก็แบบเป็นสีเขียวสีชมพูมันมาได้ไง ถามว่ามาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ รู้แต่ว่าตอนทำเห็นหลังคาสีเขียวแล้วทิมสีชมพูเนี่ยนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงมิสซูริจากดาบพิฆาตอสูรนะคะ ทุกคน โอ้โห แล้วดูหลังคา หลังคามันเหมือนมันจะไม่เท่ากันด้วยนะเนี่ย ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยมาแก้นะคะทุกคน ว้าว สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาสิ เอากับเขาเข้าไปสิอยากจะแก้จังเลยอ่ะ คันไม้คันมืออยากจะขยับนู่นอยากจะเติมนั่นเติมนี่จังเลย ดีนะที่นึกถึงข้างนอกยังไม่ได้ทำ ไม่งั้นพื้นข้างนอกก็แบบโล่งโจ้งนะคะ 16 นาทีเราได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ พูดให้กำลังใจตัวเองละหนึ่ง และนี่ก็คือบ้านที่มินสร้างจากเวลา 16 นาที 40 วินาที หรือก็คือ 1,000 วินาทีนะคะทุกคน ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเติมจะมาแก้กันนะคะ มาแบบรวดเร็วทันใจมาไวไปไวนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้ทำอะไรเพื่อเป็นการฉลองคลิป 100 ซับแรกของเรานะคะ ก็สามารถพิมพ์มาได้ที่คอมเมนต์เลยเนาะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของมินต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย